สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าวันนี้เจอกับอาจารย์ อาอาจารย์รุกมันนะครับ ในคาบของวิชาการงานอาชีพนะครับ การงานอาชีพตรงนี้ก็เรายังอยู่ใน บทที่หนึ่งหลักการทำงานเพื่อดำรงดำรง ดำรงชีพนะครับ อ่าก็คือว่าอ่าตอนนี้ ให้นักเรียนดูหน้าปกนะครับ วันนี้มาเรียนเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรม คุณธรรมและจริยธรรมนี่คืออะไรนะครับอ่าคุณธรรมและจริยธรรมในการทำงานก็คือว่า อ่าผู้ที่ปฏิบัติงานใดๆก็ตามแต่นะครับเราจะต้องมีอะไรครับจะต้องมี อ่ามีคุณธรรมและจริยธรรมนั่นเองครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ทำงานร่วมกับผู้ผู้อื่นผู้อื่นได้อ่าได้อย่างดีนะครับแล้วก็ อ่าจะทำให้เรานั้นอ่าเราจะต้อง อ่าฝึกให้มันเป็นนิสัยนะครับอ่า แล้วก็อาจจะทำให้งานของเรานั้นส่งผล ให้การปฏิบัติงานของเรานั้นเป็นยังไงครับประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ คุณธรรมก็คือหลักความดีความงามเมื่อเรา ทำงานกับผู้อื่นเรา ก็จะต้องยังไงครับต้องยึดหลักว่า ต้อง ทำความดีความงาม แล้วก็ความถูกต้องในการแสดงออกทางกายและวาจา ของแต่ละบุคคลที่เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติจนเกิดเป็นนิสัยส่งผลให้อยู่ร่วมกับ คนอื่นในสังคมได้อย่างมีมีความสุขครับ ส่วนจริยธรรมก็คือการประพฤติปฏิบัติ ของบุคคลที่แสดงออกถึงความดีงามทั้งต่อตนเองผู้อื่นและสังคมเพื่อให้เกิดความ ความสงบสุขนั่นเอง ความเจริญรุ่งเรืองเป็นประโยชน์ต่อสังคมและ การพัฒนาประเทศต่อไปครับ ดังนั้นเราต้องฝึก ให้ให้อยู่ให้เป็นนิสัยของเราไปเลยก็คือว่าเราจะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมในการทำงาน หลักคุณธรรมจริยธรรมที่เราควรที่นักเรียนควรยึดหลักก็คือในในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแล้วแต่นะเมื่อเราไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นผู้อื่นไปแล้วนะ เพื่อความสำเร็จและก็ความสุขนะเพื่อปฏิบัติงานก็คือจะมี หลายประการนะครับ หนึ่งก็คือเราจะต้องมี มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นนั่นเองครับแล้วก็มีความขยันอดทน รับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็มีระเบียบวินัยมีความสามัคคีประหยัดอดอดออมแล้วก็สุภาพ เคารพผู้ผู้อื่นนะตรงต่อเวลาแล้วก็ช่วยเหลือ มีน้ำใจนะครับนี่คือหลักคุณธรรมและจริยธรรมที่ควรยึดถือและปฏิบัติ ต่อมาก็คือ การใช้ทรัพยากรในการทำงาน การใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอ่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องนึกถึงทรัพยากรด้วยนะ ก็คือ อาจจะต้อง อ่า นำทรัพยากรที่ใช้ ในในการปฏิบัติงานเนี่ยอย่างก็ควรใช้อย่าง อย่างเหมาะสมและก็ประหยัดนะและก็อย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ทรัพยากรที่ใช้ในการปฏิบัติงานก็จะมีอยู่สอง สองประเภท จะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือทรัพยากรบุคคลกับทรัพยากรการผลิตนะ ทรัพยากรบุคคลนี้ก็คือมีส่วนรวมในการปฏิบัติงาน แล้วก็มีความรู้มีความสามารถมีทักษะ ในการทำงานมีความคิดสร้างสรรค์ มีวิธีจัดการปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยให้งานที่เรา ทำไว้เนี่ยบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ ส่วนทรัพยากรการผลิตก็คือสิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตหรือประกอบการผลิตเป็นสินค้าไปแล้วสินค้าและบริการ อย่างเช่น อะไรบ้าง ถุงพลาสติกพวกนี้ใช่ไหมจะเป็นพวก วัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพครับ ต่อมาก็คือหลักการในใช้ทรัพยากร ในการปฏิบัติงานตามหลัก J เจ็ด อาร์ ก็คือ เจ็ด อาร์ มันจะมี เจ็ด อาร์ นะครับ เจ็ด อาร์ ก็คือ เพื่อที่จะทำให้อะไรครับ ทรัพยากรมีความสำคัญการดำรงชีวิตของมนุษย์แต่การเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็วส่งผลให้ความต้องการในการใช้ทรัพยากรมีเพิ่มมากขึ้นซึ่งอาจทำให้ทรัพยากร หมดลงและส่ง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงควรมีหลักในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ทุกวันนี้ ในประเทศเราเนี่ย ก็จะมีประชากรเพิ่มขึ้น ทุกวันนะครับ เราจะเห็นว่าทรัพยากรอะไรบ้างที่หายไป อย่างเช่น เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าในป่าเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ๆมากนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วจะหาต้นไม้ใหญ่ๆก็ หายากแล้วไม่ค่อยได้เห็นแล้วปัจจุบัน เพราะว่ามนุษย์เอาอะไรครับเอาทรัพยากรตรงนี้มาใช้ก็คือไปตัดไม้มามาสร้างอะไรสร้างบ้านของตัวเองใช่ไหมที่อยู่อาศัยต่างๆจึงทำให้ต้นไม้ในป่าเนี่ยหมดไป อ่านี่คือทรัพยากรธรรมชาติอ่ะ แต่ปัจจุบันมนุษย์กลับหันมาใช้อะไรครับอ่าใช้ อ่าเขาเรียกว่า อ่าสิ่งที่แปรรูปขึ้นมาใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่น อ่าเป็นปูนอย่างนี้เป็นปูนแล้วเวลาสร้างบ้านก็จะทำกับปูนเหล็ก อะไรพวกนี้อ่ะซึ่งจะทำให้ อ่าประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ อ่า เจ็ด อาร์ ตรงนี้ก็คือจะต้องมี อาร์ หนึ่ง ก็คือมีปฏิเสธในการใช้อ่ะ ปฏิเสธในการใช้ตรงนี้ก็คืองดใช้สิ่งของที่ทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรอ่าเมื่อเรารู้ว่ายกตัวอย่างก็คือว่าเรารู้ว่าต้นไม้เนี่ยอ่าเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ งั้นเราก็ยังไง อ่าปฏิเสธอ่างดใช้สิ่งสิ่งสิ่งที่ทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากร อ่ะลดใช้ตรงนี้ไปใช้ อ่าพวกปูนอะไรพวกนี้นะเหล็กอะไรพวกนี้ทดแทน อ่า อาร์ ที่สองก็คือนำกลับมาใช้ใหม่ อ่าดัดแปลงของที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อันนี้ดัดแปลง อ่างานของอะไรที่เราใช้แล้วมันเสียเราก็ อ่ายังไงครับ อย่างเช่น อ่าเดี๋ยวนี้เขามีการ รีไซเคิลใช่ไหมครับอ่าเอาขวดพลาสติกอะไรพวกนี้มารีไซเคิล มาเป็นเก้าอี้ก็ได้อ่านี่คือ เขาเรียกว่าดัดแปลง อ่า ของที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ อันที่สามก็คือใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือใช้ให้คุ้มค่าที่สุดอ่ะเมื่อได้ได้มาแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดอ่าจะได้ไม่ต้องหาสิ่งใหม่ๆมา มาใช้ อ่าที่สี่ก็คือซ่อมแซมและฟื้นฟูอ่า อ่าพยายามซ่อมแซมอ่าสิ่งที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยอ่าซ่อมแซมให้มันอ่าใช้งานได้ใหม่อ่า ใช้งานได้ใหม่ ก็คือซ่อมเองก็ได้ที่บ้าน เวลานักเรียนซื้อตู้อะไรต่างๆเวลาเสียแล้วก็อย่าไปทิ้งอ่ะพยายามซ่อมแซมใหม่อ่ะ ปรับปรุงใหม่ให้มันใช้งานได้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า อ่าส่วนมากก็จะแบบว่า ทำแบบง่ายๆอ่ะ ได้มาแล้วเมื่อเสียก็ทิ้งอ่ะนี่คือปัจจุบัน อ่า เสียก็ทิ้งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ อ่าโทรทัศน์อะไรพวกนี้อ่าตู้ต่างๆเวลาใช้งานไปแล้วพอเสียเราก็ทิ้งซื้อใหม่ใช่ไหม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอ่าราคาถูกๆเข้ามาอ่า อ่าอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องมือไฟฟ้าเนี่ย พันสองพันก็สามารถซื้อได้แล้วแต่ว่าเสียง่าย พอเสียเราก็ทิ้งใช่ไหม เพราะว่าไม่คุ้มกับการที่จะไปซ่อมใช่ไหม ถ้าเรามีความความรู้ตรงนี้เราก็อาจจะซ่อมได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าไป ที่ร้านช่างเนี่ยพวกนี้ก็จะ ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับ ดังนั้นเราพยายามฝึกฝนตัวเองให้มีความมีทักษะมีความรู้ให้มากขึ้นนะ อาที่ห้าก็คือผลิตขึ้นใหม่นำของใช้แล้วมาผ่า นำของที่ใช้แล้ว มาผ่านกระบวนการผลิตใหม่ให้เป็นให้เป็นสิ่งใหม่ๆก็คือว่าก็ก็เหมือนกับไปรีไซเคิลนั่นแหละนะไปรีไซเคิลอ่าเอาขวดพลาสติกไปรีไซเคิลมาทำอะไรก็ได้ก็ได้มาเป็นโต๊ะมาเป็นเก้าอี้อ่าได้หมดหรือมาเป็น อ่าแจกันปลูกดอกไม้ก็ได้ ถนอมรักษาก็คือ อา ที่หกเนี่ยก็คือถนอมรักษา รักษาสิ่งของที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดีเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้นอ่ะ ตรงนี้แหละเราจะต้องอะไร รู้จัก รักษาของที่เราใช้อยู่ให้มันใช้งานได้นานขึ้นนะ Kalau bahasa Melayu kok cuma ada, dah kata cuma, akar baik cuma cuma. อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูต่อก็ อ่า อา ที่เจ็ด อา สุดท้ายเนี่ยเสริมแต่งของเก่าเสริมแต่งของเก่าที่มีอยู่หรือของที่ใช้แล้วให้สมบูรณ์ก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยที่วัยรุ่นเขาเอาเอาอะไรเขาเอา อ่ารถคลาสสิกใช่ไหมอ่ารถเก่าๆเนี่ยที่ทิ้งไปแล้ว ที่บางครั้งก็ รถคันนี้อาจจะใช้งานไม่ได้แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นไง เอามาใช้ใหม่อ่ะก็คือปรับสภาพ ให้เป็นใหม่ อ่ากลายเป็นที่นิยมแล้วปัจจุบันอ่าอย่างเช่น อ่ารถ Honda อะไรพวกนี้อ่า Vespa พวกนี้ แล้วก็มาปรับให้มัน อ่าอะไรเขาเรียกว่า ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์สมบูรณ์อีกอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาก็คือ สี่จุดสาม สี่จุดสาม การวางแผนการใช้ทรัพยากร การวางแผนตรงนี้ก็สำคัญนะ ก็คือใช้ทรัพยากรให้ตรงวัตถุประสงค์โดยคำนึกถึงวัตถุประสงค์และประโยชน์ ในการใช้สอยให้ตรงกับความต้องการของ งานที่เราจะใช้ให้มากที่สุด อย่างเช่นเราสมมุติว่าถ้านักเรียนไปตัดไม้มาเพื่อที่จะสร้างบ้าน ดังนั้นเราจะต้องอะไรมีการวัดความความยาวความกว้างของบ้านก่อนให้ชัดเจน เพราะว่าเวลาเราไปตัดไปสอยไปไปตัดไม้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องเปลืองเปลืองไม้เพราะว่าจะได้ตัดให้มันตรงตรงขนาดที่เราต้องการ โดยที่ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เลือกใช้ทรัพยากรให้มีสัดส่วนที่เหมาะสม ควรเลือกใช้ทรัพยากรประเภทต่างๆให้เหมาะสมกับความต้องการและใช้อย่างอย่างประหยัดนะยังไงก็ได้ให้ประหยัดที่สุดนะ ต่อมาก็คือวางแผนก่อนการการปฏิบัติงานนี่คือการต้องต้องมีการวางแผนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่เราจะทำว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรใช้วัสดุอะไรบ้างอุปกรณ์ใดบ้างใช้เงินทุนเท่าไหร่อันนี้จะทำให้เรานั้นประหยัด ประหยัดด้วย นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการปฏิบัติงานก็คือ เครื่องจักรอะไรต่างๆปัจจุบันก็ อาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะ สมัยก่อนก็จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ นำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ก็คือนำทรัพยากรที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่หรือใช้ซ้ำจะช่วย เรานั้นประหยัดและก็ลดการใช้ทรัพยากรได้มากขึ้นนะครับ นี่คือ การนี่คือบทที่หนึ่งนะครับหมดในบทที่หนึ่งก็คือการหลักการทำงานเพื่อการดำรงชีพ ดำรงชีพของเรานะครับในอนาคต ถ้าเรามีการวางแผนงานของเราก็จะประสบความความสำเร็จนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนเปิดต่อเลยนะครับขึ้นบทที่บทที่สองนะครับ บทที่สองเนี่ยก็จะ ขึ้นในเรื่องของการ เรียกว่าผ้าและการตัดเย็บนะครับ รู้จักการใช้ ผ้า ทำให้เรานั้น การอะไรตัดเย็บเองนะครับ รู้จักการซ่อมแซม เสื้อผ้า ที่เราใช้อยู่มาใช้ใหม่ได้ ก็คือหนึ่งก็คือการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องประกอบการแต่งกาย การสวมเสื้อผ้านั้นเป็นเครื่องแต่งกายที่ที่ที่สะอาดและก็เรียบร้อย ให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพและวัยของผู้สวมใส่จะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี ทั้งยังช่วยอำพรางส่วนบกพร่อง การดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างถูกต้อง และถูกวิธีนั้น เพื่อการใช้งานที่คุ้มค่านั้น จะต้องดูแลรักษาให้คงสภาพเดิมไว้ได้นานที่สุด ดูแลรักษาให้ ให้แลดูใหม่อยู่เสมอไม่เสียรูปทรงหรือชำรุดเพื่อเป็นการประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายหรือแรงงานที่อาจสิ้นเปลืองไปกับการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเหล่านั้น หนึ่งจุดหนึ่ง ความสำคัญของการดูแลรักษาเสื้อผ้า การดูแลเสื้อผ้าเป็นการทำความสะอาดและเก็บรักษาเสื้อผ้าให้คงอยู่ในสภาพดี <coughs> ในสภาพดีก็คือด้วยการวิธีต่างๆอ่าเวลาเราซักซักผ้าเนี่ย อ่าก็ต้องปัจจุบันเนี่ยเขาใช้อะไรเวลาซักผ้านักเรียนใช้อะไรครับ ก็ปัจจุบันก็จะเห็นอยู่ก็คือว่า ใช้เครื่องซักผ้าครับปัจจุบันส่วนมากจะใช้เครื่องซักผ้าจะไม่ซักเองนะ ซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งก็ ใช้ทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับอ่าดังนั้นปัจจุบันเนี่ยทำให้เสื้อของเราเนี่ยเป็นไง เสียง่าย ชำรุดง่ายเพราะว่า เครื่องซักผ้าเนี่ย มันหมุนอย่างเดียวใช่ไหม ถ้าถ้าสมัยก่อนนั้นเขาใช้ซักกับมือ ทำให้ รักษาสภาพเสื้อผ้าของเราได้ดี แล้วก็สะอาดด้วย แต่ปัจจุบันนี้จะมนุษย์ต้องการอะไรต้องการความความสบายความสะดวกใช่ไหมอ่า อาจารย์ก็เหมือนกันก็จะไม่ค่อยซัก ซักผ้ากับกับมือนั่นแหละนะ ปัจจุบันก็ใช้เครื่องเครื่องซักผ้าเหมือนกันแต่ถ้าว่า เรา จะให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยยังคงสภาพดี อาจจะแนะนำก็คือ ซักกับมือดีกว่านะ สีก็จะไม่ออกสีก็ยังคงเดิมแล้วก็ หนึ่งก็คือเวลาเราไปตากตากแดดตากผ้าเนี่ย ก็คือให้ให้ ให้สลับอ่ะ ให้สลับเวลาตากแดด ข้างในออกมาข้างนอกนะ ก็จะทำให้เสื้อของเรานั้นมีความทนทานแล้วก็สีก็จะไม่จางนะ ปลูกฝัง ใส่ เราก็จะได้ใส่เสื้อแบบใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ ต้องดูแลความสะอาดด้วยเพราะเสื้อผ้าเนี่ยช่วยอำพรางร่างกายของเรานะ อย่าทำเป็นคน แค่ว่าเป็นคนป่าใช่ไหมเขาไม่ได้ใส่เสื้อ แต่เราปัจจุบันเนี่ยต้องสวมเสื้อผ้ากัน การดูแลรักษาเสื้อผ้าก็คือหลักการดูแลเสื้อผ้า หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้าก็คือจะมีอยู่ หลายขั้นตอนนะ ก็คือระวังไม่ให้ เปรอะเปื้อนสิ่งสกปรกหรือถูกของแหลมคม เกี่ยวจนขาดนี่คือเราต้องต้องระวัง หากเสื้อผ้า ปเปื้อนแล้วควรทำความสะอาดทันทีนะ อย่าอย่าเก็บไว้นานๆแล้วก็เสื้อที่ เปื้อนอะไรเหงื่อหรือใส่แล้วควรพึ่งให้แห้งในที่ที่มีลมกรบก่อนใส่ตะกร้าเพราะว่ามันจะทำให้เสื้อของเรานั้นอาจ เหม็นหรือ ไงครับหรือจะทำให้ขึ้นขึ้น ขึ้นราได้นะ ไม่ใส่ของหนักที่กระเป๋าเสื้อเพราะจะทำให้เสียรูปทรงหรือฉีกขาดได้ ต่อมาก็คือมีวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า เสื้อผ้าแต่ละประเภทหากใช้ ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีจะส่งผลทำให้เสื้อผ้าของเรานั้น ยังคงสภาพที่สวยงาม สามารถสามารถที่จะใช้งานได้นาน ก็จะมี การรักษาตรงนี้ก็คือการก็จะมี อะไรก็จะมี การตากผ้า แล้วก็ การรีดผ้าการจัดเก็บเสื้อผ้า การซักผ้าการจัดขจัดรอยเปื้อน นักเรียนก็ไปอ่านมานะครับจะมีอยู่ในหนังสือ ให้ไปดูในหนังสือบทที่สองนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคาบหน้า ในวิชาการงานอาชีพ สำหรับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ใบงานให้นักเรียนทำนะครับเดี๋ยวจะส่งใบงานในไลน์ไปให้ นะครับสำหรับวันนี้ขอจบตรงนี้นะครับวัสสลาม